มารวมค่ะตรงไหนพี่พี่รักตรงไหนคุณรัก
ตรงนี้แสงแสงดีสุดครับ
อ่ามารวม จัดแถว เอาโจ๊ะเอาโจ๊ะอะไรล่ะเอาโต๊ะเอา
จัดเลย
เอาเอาโจ๊ะออกไปข้างๆเลย
ระเน ระเน
อย่าเพิ่งพังบ้านนะ
อยากกินงานไส้กรอก
เอาเก้าอี้มาให้
อะไรนะ
ไม่ได้กินรังนกเลย
เปิดดูอะไร
เป็นหนังสือรุ่น
จังเลย
มา เต็มที่ ไม่ ยิ้มได้แล้ว
โอเค
จัดแถว
เป็นสามสาม step
อย่ายิ้มอย่าเห็นยิ้มอย่าเห็นฟัน ฮะ มา
เออไม่เลย
ไม่รู้กันค่ะ
แข็งแรงขึ้นมาหน่อย
มาบิมาม่า
คีดู
พุ่งตรงกัน
อยู่ใกล้ตัวเล็ก
นี่มันหัวขาวเพราะมันลงทุนเป็นครูเล็ก
ใช่
เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยเคลียร์
มาคีดู เข้าตูมา
Tao
มาค่ะ ก็ขยับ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 มา
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มาเด็กถอยหลังเข้ามาหน่อยไหมคุณรักถอยหลังเข้ามาหน่อยไหมคะเออ
จะได้ happy
โอเค
ถอยหลังมา
ว้าย
ลดลงค่ะลดลง
เอ้
อ่าฮะไปใหญ่ เปิดหมวกนี้นะคะ
เปิดหมวก
เอากล้องครูรักด้วยค่ะ
รักทักลือ
สิบหกแอคค่ะ
พักครู
โอเค แอค
อ่ะเลขแปดใช่ไหม
AF8
เอฟ แปด นี่นี่นี่ เย่ ขออีกอันหนึ่ง
อ่านี่กล้องครูกองค่ะ
ของครู
กล้องครูกล้องกล้องครูกล้อง
ทำไมต้องเงียบเร็ว
นั่นน่ะสิ เสียงก็ไม่ได้เข้ากล้องนะ ขออันไหนอีกทีค่ะ
เปลี่ยน action
เปลี่ยน act
ขยับตัวก็ได้นะความจริงก็มันก็นิ่งอยู่ดี แล้วเราจะไปยุ่งกับอะไร
เป็นห่วง
ขอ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 ตัวนั้นอีกสักสี่สิบ
สี่ห้าแชะ
โอ้โห
ถ้าพอบคุณเมย์จะเยอะ
มีใครมีกล้องอะไรอีกไหม
เฮ้ยมี คุณเมย์ เอานี้ดีกว่าไหม
ไม่อันนั้นของพี่เอ๋ไปแล้วเรียบร้อย
เอา เอาอีกชาติหน้าห้าทุ่มครึ่งอะเสร็จ
รอบเยอะขนาดนี้แล้วก็
เย้
เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวได้
ขอบคุณครับ
ไกไกนุช
ไก่หนู
ดีใจพี่ดีใจพี่
ดีใจพี่ทำอะไรได้จ้า
มีอะไรก็แมวมีอะไรก็บอกพี่
มีอะไรที่ช่วยก็บอก
อุ้ย
พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เอาพลังแม่
ลืม
เขาให้ออกพร้อมกัน เปิดเพลง
มามาเร็ว
ยินดียินดี
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะเจอกันพรุ่งนี้นะ
เยี่ยม
เอาพลังแม่ไป
อยากเข้ามาในนี้
ทางเดินความฝันนี้ ไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิน
ต้องให้ไล่ไหมเนี่ย
จุดหมายปลายทางของใจ
Yes เอาพลังที่มีออกไปใช้พรุ่งนี้บนเวที
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
พี่แมว
บนทางเดินที่ดูยาว
เอาพลังแม่ไปเยอะๆ แล้วพรุ่งนี้มีความสุขที่สุด โอเคไหม
เดินไป
แม่จะรอดูความ
จะไม่มีวันไหนที่หัน
แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆขาเจ็บก็อย่าไปทำอะไรมันพอเจ็บก็อย่าไปกินไอติม
จะลมจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิ
พรุ่งนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่มากลูก
น สักวันจะเป็น
ไหนไหนแล้วเราจะไปเที่ยวทะเลกัน
เธอทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังไฟ
มือนี่ก็กวักให้ออกมามือนี่ก็บอกให้คนที่อยู่
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้า มาที่ใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้นจะเป็นคนดังที่อยู่ใน ไม่มีใครใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้